เก่ง เด็กหนุ่มที่กำลังถังแตก ตัดสินใจเซ็นสัญญาทำงานกะดึกที่โรงงานรีไซเคิลแห่งหนึ่ง ที่ตั้งอยู่ลึกเข้าไปในนิคมอุตสาหกรรมร้าง ค่าแรงคืนละ สองพัน บาท จ่ายสดทุกเช้า เงื่อนไขในสัญญามีข้อแปลกๆอยู่หนึ่งบรรทัดที่พิมพ์ด้วยตัวหนังสือเล็กจิ๋ว บริษัทจะไม่รับผิดชอบต่อความสูญเสียทางจิตวิญญาณ หรืออวัยวะที่เกิดจากความประมาทเลินเล่อของผู้รับจ้าง เก่งไม่ได้สนใจ เขาแค่อยากได้เงินจึงเซ็นชื่อลงไป โดยไม่รู้ว่าปากกานั้นหมึกสีแดงสดเหมือนเลือดจริง เวลาห้าทุ่ม เก่งเริ่มงานวันแรก บรรยากาศในโรงงานหนาวเหน็บผิดปกติ กลิ่นสนิมเหล็กคละคลุ้งผสมกับกลิ่นเหม็นคาวแปลกๆ ที่ไม่ใช่กลิ่นขยะทั่วไป เสียงเครื่องจักรทำงานดังกระหึ่ม ครืด ตึง ครืด ตึง เป็นจังหวะที่ฟังดูเหมือนจังหวะการเต้นของหัวใจยักษ์ เพื่อนร่วมงานคนอื่นๆในไลน์ผลิตใส่ชุดหมีสีเทา ปิดหน้าปิดตา ทุกคนก้มหน้าทำงานเหมือนหุ่นยนต์ ไม่มีการทักทาย ไม่มีการสบตา ราวกับว่าพวกเขาไม่มีตัวตน ลุงชัย หัวหน้าไลน์ผลิตที่มีแผลเป็นน่ากลัวพาดผ่านใบหน้า เดินเข้ามาหาเก่ง พร้อมยื่นที่ครอบหูอุตสาหกรรมให้ จำใส่หัวกะลาของเอ็งไว้ ลุงชัยกระซิบ ท่ามกลางเสียงเครื่องจักร หนึ่ง ห้ามถอดไอ้นี่เด็ดขาด ไม่ว่าจะได้ยินเสียงอะไร สอง หน้าที่เอ็งคือเขี่ยของที่ไม่ใช่วัตถุดิบออก และ สาม ห้ามมองขึ้นไปที่ต้นทางของสายพาน ถ้าไม่อยากเสียสติ งานเริ่มขึ้น สายพานเลื่อนไหลผ่านหน้าเก่งด้วยความเร็วคงที่ สิ่งที่ไหลมาตามสายพานคือถุงดำมัดปากแน่น ดูไม่ออกว่าข้างในคืออะไร หน้าที่ของเก่งคือคอยดูว่ามีอะไรหลุดออกมาไหม ผ่านไปสองชั่วโมง เก่งเริ่มสังเกตเห็นความผิดปกติ ถุงบางใบมีของเหลวสีแดงซึมออกมา บางใบมีรูปร่างบิดเบี้ยวเหมือน ท่อนแขนหรือขาคน แต่เขาพยายามปลอบใจตัวเองว่าเป็นแค่ขยะเปียกหรือหุ่นโชว์เสื้อผ้าเก่าๆ ตีสามช่วงเวลาที่ร่างกายอ่อนล้าที่สุด เหงื่อของเก่งไหลซึมเข้าไปในที่ครอบหูทำให้เกิดความรำคาญ เขาเผลอขยับที่ครอบหูออกเล็กน้อย เพื่อระบายอากาศ เพียงเสี้ยววินาที ทันใดนั้นเสียงเครื่องจักรที่ดังกระหึ่มก็เปลี่ยนไป มันไม่ใช่เสียงโลหะกระทบกัน แต่มันคือเสียง กรีดร้อง เสียงร้องโหยหวนของผู้คนนับร้อย ดังก้องมาจากเครื่องบดที่ปลายทางสายพาน ช่วยด้วย ร้อน เจ็บ เสียงเหล่านั้นชัดเจน จนเก่งต้องรีบกดที่ครอบหูกลับเข้าไปด้วยมือที่สั่นเทา ความกลัวเริ่มเกาะกินใจ แต่เก่งยังไม่กล้าลุกหนี จู่ๆสายพานก็กระตุก ถุงดำใบหนึ่งฉีกขาดต่อหน้าเขา สิ่งที่กลิ้งออกมาไม่ใช่ขยะ มันคือศีรษะมนุษย์ เป็นหัวของผู้หญิงผมยาว ดวงตาเบิกโพลงด้วยความหวาดกลัว ปากอ้าค้างเหมือนกำลังกรีดร้องวินาทีก่อนตาย และที่น่าสยองที่สุดคือ เก่งจำได้ว่า ผู้หญิงคนนี้คือคนที่นั่งรถรับส่งคนงานมาพร้อมกับเขาเมื่อตอนหัวค่ำ สติของเก่งขาดผึง เขาลืมกฎทุกข้อ ลืมความกลัวเรื่องตกงาน เขาถอยหลังกรูดและเผลอเงยหน้ามองขึ้นไปที่ต้นทางของสายพาน ภาพที่เห็นทำให้เข่าของเขาทรุดลงกับพื้น ต้นทางไม่ใช่เครื่องจักรคัดแยกขยะ แต่มันคือกรงขังขนาดใหญ่ที่แขวนอยู่บนเพดาน ภายในกรงอัดแน่นด้วยคนงานกะดึกชุดก่อนหน้านี้ที่ถูกจับแก้ผ้าและโยนลงมาบนสายพานทีละคนคนเพื่อส่งเข้าเครื่องบดเพื่อนำไปทำเป็นเนื้อบดเกรดพรีเมียมส่งขายตลาดมืด เก่งพยายามจะวิ่งหนี แต่ประตูโรงงานปิดล็อกแน่นหนา ลุงชัยมายืนขวางอยู่ข้างหลัง พร้อมกับรอยยิ้มแสยะที่ฉีกกว้างจนถึงใบหู รู้ความลับบริษัทแล้วก็มีสองทางเลือกนะไอ้หนุ่ม ลุงชัยพูดเสียงเย็น จะลงไปนอนบนสายพานเป็นวัตถุดิบ หรือจะเลื่อนตำแหน่งมาเป็นหัวหน้าคุมเครื่องจักรเหมือนข้า เช้าวันต่อมา ประกาศรับสมัครงานยังคงติดอยู่หน้าโรงงานเหมือนเดิม ส่วนเก่งไม่มีใครเห็นเขากลับออกมาอีกเลย แต่ในไลน์ผลิตคืนนั้น มีหัวหน้างานคนใหม่ที่สวมชุดหมีสีเทา ยืนคุมเครื่องด้วยแววตาที่ว่างเปล่า และตายด้าน ระวังงานที่คุณจะรับทำให้ดี มันอาจจะกลายเป็นงานสุดท้ายของคุณ ก็เป็นได้